สวัสดีครับ ผม Inorin สตรีมเมอร์ Legends of Runeterra ครับ หลังจากในคลิปที่แล้วนะครับซีรีส์ได้พาเราไปดูดินแดนเดเมเซียกันแล้วนะครับ ในวันนี้ผมจะพาทุกคนมารู้จักกับดินแดน Shadow Isles ครับ
And ruination. Get back to her. Return. Poor lost souls. Always waiting.
Shadow Isles เนี่ยครับเป็นหมู่เกาะที่เคยรุ่งเรืองในอดีตครับมีชื่อว่า Brace Isle ครับจนกระทั่งเวโก้ได้พยายามท้าทายกฎธรรมชาตินะครับชุบชีวิตภรรยาของตนที่ตายไปแล้วนะครับโดยการใช้บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์ที่อยู่ในเกาะครับแต่ว่ามันไม่สำเร็จครับกลับนำพาความล่มสลายมาสู่เกาะแห่งนี้แทนครับด้วยหมอกทมิฬซึ่งเหตุการณ์นั้นเนี่ยมีชื่อว่า Ruination ครับตัว Legion Shadow Isles เนี่ยครับด้วยความที่มันเป็นดินแดนแห่งภูตผีหลังจากที่เกิดเหตุการณ์ Ruination เนาะจุดแข็งของ Legion นี้เนี่ยก็จะอยู่กับการเล่นกับความตายครับโดยเฉพาะการสังหาร unit ครับไม่ว่าจะเป็น unit ฝั่งตัวเองหรือว่าจะเป็น unit ฝั่งศัตรูมันมีการ์ดที่สามารถใช้กำจัด unit ได้อย่างชัดเจนไม่ว่าจะเป็นตัว Vengeance นะครับที่สั่งฆ่า unit ได้ตัวหนึ่งเลยหรือเป็นทางฝั่งของ Ruination นะครับที่จะฆ่า unit ทุกตัวบนสนามเลยแต่นอกจากการสังหารนะครับก็ยังมีเรื่องของการชุบชีวิตครับที่ Legion นี้ก็เก่งไม่แพ้กันยกตัวอย่างเช่นตัว Rekindler ครับที่จะสามารถชุบชีวิตตัวแชมเปี้ยนที่เก่งที่สุดขึ้นมาบนสนามหรือทั้งฝั่งของ Hollowing นะครับที่จะสามารถชุบชีวิต unit ที่เก่งที่สุดขึ้นมาจนเต็มสนามหกตัวเลยว่ากันง่ายๆจุดเด่นของ Legion นี้ก็คือการเล่นกับความตายนี่แหละครับและสำหรับการมาของ Expansion ใหม่นะครับ Beyond the Bandlewood ทางฝั่ง Legion Shadow Isles เนี่ยก็มีแชมเปี้ยนใหม่อย่าง Veigar แล้วก็ Senna เข้ามาครับที่เข้ามาช่วยเพิ่มความสามารถในการสังหาร unit ด้วยพลังแห่งความมืด Darkness ซึ่งจุดเด่นของ Darkness เนี่ยครับมันอยู่ที่การที่การ์ดใบนี้ถูก generate ถูกสร้างขึ้นมาครับไม่จำเป็นที่จะต้องใส่ใน deck และไม่เสียทรัพยากรใน deck เมื่อคุณใช้ออกไปและยังมีการ์ด unit ใหม่ๆที่สามารถ buff ความสามารถของตัว Darkness ได้อีกนะครับอย่างตัวของ Twisted Catalyzer นะครับที่เพิ่ม damage ของ Darkness แล้วก็ตัว Stilted Robemaker ที่สามารถลดตัว cost ของ Darkness ลงได้และนอกจากนี้เมื่อ Veigar Level สองเนี่ยเราจะสามารถนำตัวของ Darkness เนี่ยมาปิดเกมได้โดยการยิงไปใส่ที่ Nexus อีกฝั่งได้เลยครับในส่วนของเซนนาเนี่ยก็เป็นตัวสนับสนุน Darkness ได้อย่างดีเลยนะครับเพราะความสามารถของเซนนาที่สามารถทำให้การ์ดเวทมนต์ที่มีความสามารถในการยิง damage หรือสังหาร unit เพิ่มความเร็วจาก slow กลายเป็น fast ได้ครับส่งผลให้การเคลียร์ unit เนี่ยเป็นเรื่องที่ง่ายมากขึ้นในตัวของ deck นี้ครับการใช้เซนนาไม่ได้จำกัดอยู่ที่การเร่ง Darkness ให้เป็น fast อย่างเดียวนะครับเราสามารถที่จะเร่งความเร็วได้หลายใบเลยไม่ว่าจะเป็น Go Hard Withering Mist หรือแม้แต่ Ruination ครับ ทีนี้เราจะเอา Legion Shadow Isles เนี่ยไปเล่นกับอะไรได้บ้าง ด้วยการมาของเวกาแล้วก็เซนนาเนี่ยมันช่วยเสริมความแข็งแกร่งของ deck control ทางฝั่ง Shadow Isles ได้เป็นอย่างดีเลยครับ และจะยิ่งทวีคูณเมื่อเรานำไปเล่นกับ Legion Bandle City ที่มี unit ที่ support ตัวของ Darkness ครับ แนวทางการเล่นก็จะเป็นการใช้ Twisted Catalyzer ครับในการเพิ่ม damage ของ Darkness ครับแล้วก็ตัว Stilted Robemaker ที่จะช่วยลด cost ของ Darkness ให้สามารถใช้ได้ง่ายขึ้นครับ ค่อยๆใช้ตัวของ Darkness เนี่ยเคลียร์ unit อีกฝั่งไปเรื่อยๆนะครับจน Vega level up เมื่อ Vega level สอง เราก็ใช้ตัวของ Darkness เนี่ยครับปิดเกมยิงไปที่ตัว Nexus อีกฝั่งครับหรือจะใช้ตัว Ixori Sentinel ก็ได้นะครับเพราะว่าตัวนี้ก็มีความสามารถในการ Copy Darkness ยิงใส่ Nexus อีกฝั่งได้เหมือนกัน สรุปแล้ว Shadow Isles ใน Expansion นี้ก็ยังคงเน้นไปที่การกำจัด unit แล้วก็การเคลียร์บอร์ดเหมือนเดิมครับ แต่มีความหลากหลายและมีลูกเล่นที่เยอะขึ้นครับ และที่สำคัญ deck Darkness เนี่ยก็เป็น deck ที่ค่อนข้างแข็งแกร่งมากๆนะครับ พิสูจน์มาแล้วโดยยามาโตะนักแข่งชาวญี่ปุ่นที่ได้อันดับที่ สอง ของการแข่งขัน World แอล อาร์ ที่ผ่านมาครับ deck Darkness ที่เขาใช้ในการแข่งขันเนี่ยครับมีอัตราชนะถึง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับไม่แพ้ใครเลย โดย deck ที่ทุกคนเห็นอยู่ตรงนี้นะครับเป็น deck ที่ยามาโตะนำไปใช้ในการแข่งขันนะครับทุกคนก็สามารถนำไปลองเล่นกันดูได้นะครับ สุดท้ายนี้ก็อยากให้ทุกคนรอติดตามรายการ Legends of Runeterra ในภูมิภาคอื่นๆต่อๆไปด้วยนะครับ วันนี้ผม inorin ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ